ค่ะก็ วิธีย้ายต้นกล้านะคะ เวลาที่แหม่มจะทำถ้าไม่ให้ช้ำเนี่ยแหม่มก็จะใช้ไม้ตะเกียบนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะแซะดินขึ้นมาเลยนะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแซะขึ้นมาเขาก็จะไม่ช้ำ เนี่ยค่ะเขาก็จะหลุดออกมาแบบเนี้ยเนี่ยค่ะแล้วก็ค่อยๆ หยิบขึ้นมา อย่าดึงอย่างนี้นะคะถ้าดึงอ่ะเดี๋ยวจะช้ำนะ ใช้ ตะเกียบงัด แล้วก็รดน้ำก่อนนะคะก็จะ ซุยขึ้นมาง่ายหน่อย โอเคแล้วเวลาปลูกก็ทำแบบนี้ค่ะแล้วเวลาปลูกนะคะเราอยากจะปลูกตรงไหนใช่ไหมเราก็วางตำแหน่งเขาไว้ก่อนอย่างนี้อ่ะวางไว้ จุดที่เราจะปลูกนะคะก็วางไว้เสร็จปุ๊บ ดินที่เราจะปลูกเนี่ยนะคะก็รดน้ำไว้ก่อนเลยนะคะเสร็จปุ๊บก็ใช้ตะเกียบเหมือนกัน โอ้ยยุงกัด จิ้มไปที่โคนเขาเนี่ยค่ะ จิ้มไปที่โคนแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็จะลงไปแบบนี้ จิ้มก็เบาๆนะคะไม่จิ้มแรงนะคะ เบามือหน่อยก็จิ้มไป โอเคแบบนี้เห็นไหมต้นเขาก็จะปักตรงให้เราละ โอเค ค่อยๆจิ้มนะคะไม่ใช่จิ้มแบบไม่บรรยะบรรยังเลยเดี๋ยวราก ขาด โอเค แบบนี้ค่ะได้แล้ว โอ้ยยุงกัดแหม่ม เนี่ยค่ะก็ง่ายๆแบบนี้แหละไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเนี่ยค่ะค่อยๆจิ้มลงไป แล้วเวลาย้ายต้นกล้าต้นไม้อะไรเนี่ยค่ะก็ อย่าเพิ่งตากแดดจัดนะคะ เอาไปไว้ในที่ลำไรก่อน อันนี้แหม่มปลูกตั้งโอค่ะ ย้ายกล้าตั้งโอ กล้าอะไรก็ย้ายวิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะโอเคแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าเป็นกล้าที่บล็อกแบบนี้นะคะเราก็จับเนี่ยค่ะจับที่โคนเลยนะคะจับที่โคนกล้า เบาๆนะคะแล้วก็ยกขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้แหม่มก็ปลูกเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะ ตั้งโอโหระพากะเพราแมงลักค่ะปลูกเพิ่มหมดเลยนะ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกผักของแหม่มนี้มี 99 คลิปแล้วนะคะ <laughs> มีพาชมสวนพา ปลูกผักปักชำอะไรเยอะแยะมากมายมะกงมะกรูดก็ลองนั่งเล่นๆหาดูได้นะคะ จะได้ปลูกผักทานเองกัน ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปหาคุณลูกค้ากัน หนูถือไม้อะไรคะลูก หืม มาจังหนูถือไม้อะไรลูก เออเดี๋ยวหงายหลังเดี๋ยวหงายหลังระวังลูก ไปแกล้งพี่จิกันไหม พี่จินอนอยู่ไปแกล้งพี่จิกันไหม นี่พี่จิอยู่นี่ พี่จิโร่ครับแอบมานอน นั่นไง นี่ไอ้ มาดูพี่จิสิ จ้าเอแอบมานอนแอบมานอนนี่ทำไมลูก เอาบิดขี้เกียจใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ไปเล่นกับน้องละครับ หนูไม่ไปเล่นกับน้องละครับ น้องเล่นอยู่ข้างนอกครับ พี่จิเคิมเลยเนี่ย